ไปไหนมาคะ ไปไหนมา เออ ไปไหนมา มาทักเนี่ยฮะ ส้มไปไหนมา เมื่อคืนเที่ยวดึกเหรอ อะเมื่อคืนเที่ยวดึกเหรอจ๊ะ อ๋อ เออมา เดินมา เดินมา ตามมา เออ ตามมาซื้อมาให้ส้มใหม่แล้ว เออ มามามา เออ ซื้อมาให้ซื้อห่อใหม่มาให้แล้วนี่นี่เพิ่งแกะ แบ่งไอ้กะทิไป ไอ้กะทิ ไอ้กะทิไม่ชอบรสนี้ จ้า เออ อาจ้าไปไหนมาจ้า ไปไหนมา <laughs> ถูเชียวโอ้ยคิดถึงพี่เหรอคะ เอ๋อบปลาทูอยู่ เออ อบปลาทูอยากกินปลาทูนี่ หึ อบปลาทูอยากกินปลาทูแม่ ไม่กิน เอาเอาซองใหม่อะ เฮ้ย ส้มอะเอานี่อะ มาเร็ว เออ มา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  เออ มามามา ขอโทษ ขอโทษ เออนั่นมันเปิดนานแล้ว เออ คิดว่าส้มจะกินก็จะให้กินไง เอ้ย ยังไงมองหาแม่เหรอ แม่เขา แม่เขาบอกแม่เขาพักผ่อนกายา อะเร็ว อะเร็วเร็วเร็ว อะเร็วซองใหม่นะซองใหม่ซองใหม่ โอ้ขอโทษขอโทษ มามาเออซองใหม่เลยซองใหม่เลย เออมามามา เออจ้า จ้า จะบอกคุณลุนช่องเอ้ยแมวส้มจับหน่อยอะ เอออันนี้ช่องใหม่นะ โอ้กลิ่นมันดูแซ่บกว่านะ เออแซ่บแซ่บ อร่อยกว่านะ เออแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้น้ำมันแกะนานแล้วนะ เออ มันแกะนานแล้ว โอ้ยฝนก็จะตกแล้วอ่ะส้ม ฮะ ฝนก็จะตกแล้ว ไม่ได้พาเข้าบ้านเลย แหมอุ่นปลาทูอยู่ อ่า เอออุ่นปลาทูอยู่ อร่อยเนอะโอ้มันเรียกตรงหน้าต่าง <laughs> อีพี่กำลังฝันลมๆแรงๆอยู่ เออ นี่นี่นี่ตกนี่ เออ ตกนี่ไง เออ ตกไง เออ ตัวเองต้องเก็บก่อน เก็บหมดยัง เฮ้ย ร้ายว่ะ <laughs> ร้ายอะ ร้ายอะ เออ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ มันบีบอ่ะ บีบก่อน เออ ใจเย็นๆใจเย็น โห เมื่อคืนทะเลาะกับใครเนาะ เสียงแว่วๆไกลเลยนะ เออ แต่ปีจะว่าเลาะสาวก็คงไม่ใช่ว่ามันทำหมันแล้วอะ อันนี้กินสองซองไหม กินสองซองนะ เออ กินสองซอง เดี๋ยวไอให้อีก เออ ชุ่มมันรักชุ่มจังเลย รักชุ่มจังเลย รักชุ่มจังเลย เอ้ย ทำไมดูผอมไปจังเลย ฮะ ทำไมส้มดูผอมจังเลย ฮะ เป็นอะไร กระโผกกระเพกเหรอ เออ ใกล้เวลาไอ้บอสจะมาแล้ว อืม อืม เออ กองเหมือนอึเลยเว้ย <laughs> กองเหมือนอึเลยเว้ย <laughs> ไม่กินเลย เออ ไม่กินก็ไม่กิน เอาจริงอ่ะ อ้าว เจ็บขานี่ ตกลงเจ็บขาใช่ไหม ตกลงไปทะเลาะกับเขาจริงใช่ไหมเนี่ย ฮะ ตกลงไปทะเลาะกับเขาจริงใช่ไหม ทำไมไปตีกับเขาทำไม เจ็บขาเลย เออ เมื่อวาน ออกไปข้างนอก นะ โอ้โห โอ้โห ส้มของฉัน ส้มของฉัน โอ้ เออ นอนอยู่แถวนี้ นอนอยู่แถวนี้ เออ อ่ะ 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 นอนสิ นอนสิ เท้งก่อน เดี๋ยวลูบให้ เดี๋ยวลูบให้ เดี๋ยวลูบให้ไง ไม่สนพี่เลยเหรอ สนพี่ไหม แล้วจะไปทะเลาะกับเขาทำไม หืม แย่เลยนะ อย่างเงี้ย ปีนก็ไม่สะดวกเลย เจ็บตรงไหนเนาะ ฮะ เจ็บตรงไหน โอ๊ยโอ๊ยตรงไหนอะ ฮะ โอ๊ยตรงไหน โอ๊ยตรงไหน โอ้ จมเอ้ย ฮะ เออ จมเอ้ย ไปเจอสลิดกลางทางเมื่อวาน ค่ำๆแล้วล่ะ สงสัยมันวิ่งตัดหน้ารถอ่ะ ก็เอ๊ะ ทำไมมันนั่งเหยียดขาแล้วก็ เฮ้ย เราก็ปั่นจักรยานผ่าน แล้วก็เราก็เหลียวมอง เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ พอมันแบบเหยียดแบบเหมือนชักอ่ะ แล้วมันก็สักพักนึงวิ่งเข้าไปในป่าเลย ข้างทาง โอ้ย เจ้าเมย อย่าไปทะเลาะกับเขาเนี่ย โอ้ย ดูหูจิ นะ เป็นแผลเลย เออ อยู่ด้วยกันดีๆก็ได้ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ โอ้จมเอ้ย จมของจาน จมจับหน่อย อ่าจมจับหน่อย จมจับหน่อย จมจับหน่อย จับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหม วันหลังอย่าไปตีกับกันนะฮะอย่าไปตีกับใครเขานะฮะรู้เปล่า อย่าไปตีกับใครเขานะ รู้เปล่า ตีกันแล้วก็เจ็บตัวแล้วเป็นไง ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะ เข้าใจเปล่า โอ้ยตาก็เจ็บ นี่นี่นี่ขอบตานี่ขอบตานี่ โอ้ยจมเอ้ย โอ้ย เออ เอ้ย เอาสิ นี่ นี่ นี่ขอบตานี่ โอ้ยส้มเอ้ย โดนกัดหูโอ้ยตรงหูก็เป็น เออ โอ้ยนี่นี่เป็นรูใหญ่เลย โอ้ยส้มเอ้ย แค่นี้ก็ได้นะ ไปกัดกับใครเขาน่ะ โอ้ย เออเดี๋ยวขอสำรวจหน่อย เออไม่ได้เอาแว่นออกมาด้วย โอ้ยชมเอ้ยใจล่มๆสิวะ เป็นห่วงนะหรือเปล่าฮะเป็นห่วงนะ เออ โอ้ยตรงตรงคอตรงนี้ก็เป็น นะ ตรงเนี้ย ถูถูเอาโอ้ยส้ม เออ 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 ดูดิแก้มมอมแมมไปหมดเลย มอมแมมหมดเลยส้มของฉัน ส้มของฉันส้มของฉัน เอ้ยเนาะ นี่แหละ ถ้ายิ่งเป็นแมวเรานี่เราก็ยิ่งเป็นห่วงไปใหญ่เลย เออยุงเยอะน่ะ ทำไมอ่ะ วันนี้ไม่ห้าวแล้วเหรอ วันนี้ไม่ห้าวแล้วเหรอโอ้เจ็บมากนะ เอาเล็บเท้าก็เป็นนะ อ่ะ โอ้ ตรงใส่ต้องเจ็บเท้าแน่เลยไม่ได้เจ็บขาหรอก เป็นตรงไหนอีกเนี่ย โอ้ยชมเอ้ยไปตีกับใครเขาทำไม เออกับข้าวมาแล้วกับข้าว อันนี้มาพักผ่อนกายาใช่ไหม อ๋อ เท้าหน้าก็เป็นนะ นี่ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นี่ตรงนี้เท้าหน้า โอ้ยเธอจะเป็นแมวส้มแมวเก๋าไม่ได้นะเธอเป็นเธอเป็นแมวส้มจับหน่อยดีแล้วน่ารักแล้วไม่ต้องไปตีกับใครเขาหรือเปล่า หืม หืม ตรงไหนอีกดูเท้าตรงนี้ มันก็เป็นแผล โอ้โหส้มเอ้ย นี่อันนี้ก็เป็น ป๊าดตรงไหนอีกเนี่ย ฮะ เป็นตรงไหนอีก จมเอ้ยจม เป็นตรงไหนอีก โอ้เธอ ผ่านสมรภูมิมาแล้วเนี่ย โอ้ยแย่แล้ว ไปตีกับใครเขาน่ะ ตัวเองอะฉีดยาเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยแต่ไอ้เพื่อนน่ะดิมันไม่ได้ฉีดยาน่ะ ไปกัดกับเขาเดี๋ยวเป็นบาดทะยักจะทำไง เข้าใจไหมเนี่ยที่พูดเนี่ย อืม เออเสียงไอ้ฮือมาเออไอ้ฮือ เนี่ยบอกให้มาเฝ้าไอ้ฮือไอ้ฮือ ทำเป็นเฉยเฉย ดูหางมันดูหางมัน มันแกล้งนะมันแกล้งนะ เออมันแกล้งนะมันแกล้งนะ เออ ไหวเหรอ ไหวเหรอขากระเพกกระเพกน่ะ ฮะ ไหวเหรอ ฮะ จัดหนักไหวไหมน่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ กีตากีตากีตา อายายายาไม่เจ็บเหรอตัวเองไม่เจ็บเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บเขาเจ็บ อืมอันนี้ก็เป็นข้างนี้ก็เป็นเป็นเกือบทุกเท้าเลยมั้ยเนี่ย เจ็บอะเป็นแผลน่ะ เออนี่นี่นี่ อืมนี่ นี่ไปห้าวเป้งกับเขานี่นี่เป็นแผลนี่เลย อืมห้าวเป้งจังเลย ชมจับหน่อยเนี่ย ชมจับหน่อยเนี่ย จับนิดจับหน่อยทำเป็นไปฟาดกับใครเขานี่ฟาดเต็มเหนียวเต็มเหนียวเลยเต็มเหนียวเลยเต็มเหนียวเลย อืมอืมอืม อืมเล่นกับหมาจะแมวจริงน่าเสียงเล็กเสียงน้อยนะอืมเสียงสองเสียงสาม <laughs> แต่มันน่ารักนะแต่มันน่ารักนะ อาชมเนี่ยอาชมเนี่ยมันน่ารักนะ น่ารัก <laughs> เจ็บ ดูตีน เออ ดูตีนเจ็บเจ็บเจ็บ เออ รู้แล้ว รู้แล้วว่าเจ็บน่ะ เออ ขอดูเฉยๆ <laughs> ตีนน้อยๆ ไอ้นี่มันสีขาวนี่มันเป็นมังคุดเลยนะ เจ้าไม่มีไข่ บีบไข่ปั๊บไปหมดแล้ว <laughs> น่าสงสาร น่าสงสาร ต้มไม่มีไข่ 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 อืม โอ้ ไม่คิดถึงกันเหรอ หายไปตั้งหลายวันเลยนะ ไอ้ชมก็มาใช่ไหม มันก็อยู่แถวนี้แหละ ไปตะโกนเรียกหน้าบ้านนะ ชมมาหาหน่อย แวะบ้านหน่อยนะ เมื่อกี้ถ้าสมมติไม่ได้อุ่นปลาทู มันคงไม่ทักหรอก นึก เราอุ่นปลาทู มันได้กลิ่น กินแมวเลียนี่แหละ จะได้ไม่เค็มนะ เออ จะได้ไม่เค็ม อืม กินของแมวน่ะดีแล้ว อย่าไปกินของคนเยอะ เมื่อก่อนหมูปรุงจืดเฉยๆ ไม่ได้ปรุงเค็ม แต่สำหรับแมวก็น่าจะเค็ม อะไร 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 จับชุ่มไง จับชุ่มไง ชุ่มจับหน่อย อะชุ่มจับหน่อย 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 เป็นแผลในเล็บ เอาเบตาดีนหยอด ไปเด็ดผักหลังบ้านมา มาแกง อร่อย แกงหมดแล้ว ไอ้ยอดฟักแฟง ยอดฟักแฟง อ่ามะระ มะเขือ เก็บแกงรวมรวมรวมกันหมด ใส่หมูสับ อร่อย อร่อย พอละ <laughs> ไม่ต้องปรุงเยอะ แกงใส่อะไรนะ ไก่ใส่พริกกะปิหอมกระเทียม เกลือนิดหน่อย อร่อย อร่อย เออ ใส่ดอกแครด้วย ดอกแครก็เริ่มออก ได้หลายดอก เก็บสักสองวันก็รวมได้แบบ เออ ต้องเก็บสัก สักสามวัน ตอนนี้มันเหมือนเนี่ยทิ้งช่วงละ ทิ้งช่วง เดี๋ยวจะเก็บสัก สักสาม สามวัน สามสี่วัน เออ ใส่กล่องไว้ในใส่ตู้เย็น แล้วจะเอามาผัดกุ้ง เหมือนที่เคยผัดอ่ะ นอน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 ชมจับหน่อยอะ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 จับหน่อยเดียวไง จับหน่อยเดียวจะงับทำไมอ่ะ ฮะ จะงับทำไม ชมจะงับทำไม หือ จะงับทำไมอะงับเหรอ งับไหวเหรอ งับไหวเหรอ <laughs> เจ็บ ไม่สะดวกเลยใช่ไหม ฮะ อืม จ้า อืม กระจุมน่ารักไง กระจุมน่ารักไงกระจุมน่ารักไงเอาเมาส์หน่อยสิเมาส์หน่อยสินี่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 เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหมตีเลย ทำไมอ๋อพัสดุมาส่งบ้านโน้น เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องมีคนรับแล้วเขามีตู้จดหมายเขาทำใหม่ใส่พัสดุใหญ่ๆก็ได้เลยกล่องมาโด้เลย อืม อ่า คิดถึงนะส้มไม่มาเขาก็คิดถึงเขาก็บ่นนะบางทีหายไปวันสองวันนะเขาก็คิดถึงนะ ส้มมามาบ่อยๆไม่ได้หรือไงฮะ มาแวะหาน่ะเดี๋ยวเดินผ่านเฉยๆสิ อะไรอะไรอะไร เออนะเป็นแผล เป็นแผลมันเป็นแผลมันเป็นแผลมันเป็นแผล มันเป็นแผลนะมันเป็นแผลนะ มันเป็นแผลนะเอาไหวเหรอไหวเหรอ <laughs> ไหวเหรอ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  อืม ตัวเองไม่มาก็เขาคิดถึงนะเขาก็อยากเล่นแหละเขาก็อยากเล่นน่ะเขาก็ไปตามหานะ เออ อีกะทิก่อนจะให้ก่อนจะให้มันนี่นะมันต้องอีกยี่ห้อหนึ่งมันถึงจะกินอีกะทิ ขาวละไอไอไอรอยขมุกขมัวไอ้น้ำมัน น้ำมันไอโซ่อะติดโซ่น่ะดำๆน่ะขี้ ไอขี้ขี้โซ่น่ะเออ อะไร เจ็บเท้าน่ะเจ็บเปล่าอ่ะ เจ็บไหม อืมแซลมอน แซลมอนแซลมอนแซลมอนเหรอแซลมอนเหรอ ใครๆก็เรียกเขาแซลมอนเหรอไม่ได้ไม่ได้เขาต้องบอกว่าส้มจับหน่อย ส้มจับหน่อยห้อยหลวงพ่อเลี้ยน <laughs> ชอบมากเลย <laughs> ส้มจับหน่อยห้อยหลวงพ่อเลี้ยน ใช่ไหม โอ้ตีตูดตีตูดหลับ ตีสองนิ้วด้วย เออตีตูดแล้วก็หลับเออ เออจมจับหน่อยห้อยหลวงพ่อเลี้ยน เขาเก็บหลวงพ่อเหรียญไว้นานแล้วนะหรือว่ามันหายฮะชมชมเอาไปทิ้งหรือเปล่าหรือว่าเจ้าของเขาเก็บ อันนี้เขาไม่ต้องตามแล้วนะเขาก็รู้ว่าชมอยู่แถวนี้แหละชมไม่ไปไหน ชมไม่ไปไหนโยยไม่ไปไหนโยยไม่ไปไหนโยยอ๋ออ๋อเป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะเป็นยังไงไปนอนกับแม่ไหมไปหาแม่ไหมทักแม่เขาหน่อยโอเคป่ะไม่เอา บาย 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 บายเป็นแผลเหรอ เป็นแผลเหรอตรงเนี้ยเจ็บกระตุกกระตุกเลย <laughs> อะไรจะน่ารักขนาดนี้ น่ารัก น่ารักไปหมดเลยเหลือแต่แมวดื้อนะเหลือแต่แมวดื้อใช่ไหม เหลือแต่แมวดื้อเออชม เขาจะเล่าให้ฟังเขาเจอผอมเพรียวด้วยผอมเพรียวมันมีหางนะ หางสองแฉกนะตรงปลายหางเนี่ย เออถ้าไอเหมียวมันเป็นมั่งก็น่าจะดีนะ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรฉีบแล้วเหรอฉีบแล้วเหรออืมอืมอืมเดี๋ยวมาแล้วยอดนะฉีบเนี่ยใช้เท้าเหรอ เล่นนอกบ้านนี่แหละดูนี่มันนอนกิ้งแล้วเป็นแล้วมันก็มันไปกิ้งในบ้านเออแต่เออแต่แปลกเวลากินข้าวอ่ะกินข้าวเขาจะไม่โดดขึ้นโต๊ะนะเขาจะไม่อยากกินกับเรา เออเขาไม่อยากเขาไม่อยากกินเขาไม่กวนเวลากินข้งกินข้าวอ่ะไม่กระโดดขึ้นโต๊ะ แม่ก็ชมส้มใหญ่เลยใช่ไหม เจ้าของก็สอนดีไม่กวน ไม่กวนไม่กวนเลย แต่แต่เอาไว้ในบ้านอ่ะมัน มันจะร้องโหยหาออกข้างนอก อยู่ได้แป๊บเดียว น่ะเจ้าแบบนี้แหละเจ้าของเขาถึงแบบว่าตรงใส่ต้องบอกว่าปล่อยอ่ะ มันโวยวายโวยวายเดินง่วนเลยนะ เล่นก็เล่นแป๊บเดียวเบื่อ แต่มันนอนข้างนอกมันนอนอย่างนี้แหละเนี่ยอยู่นานเอ้ยจ้าอยู่นาน ชอบแบบนี้เหรอ เอ้ยชอบเป็นแมวจรเหรอโอ้ว่าหน่อยเดียวเอง เออว่าหน่อยเดียวเองว่าหน่อยเดียวเอง โอ้ยจุ๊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  มีอะไรมีอะไรมีอะไร มีอะไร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  อย่าไปเล่นรถรถล้ม อืมทับมาเลย ทับมันเลย ทับมันเลยทับมันเลย เขาอยากเล่นกับตัวเองอ่ะเขาอยากเล่นกับตัวเองอ่ะเล่นกับตัวเองได้ไหมเล่นกับตัวเองได้ไหม อืม อืม เห็นเขาบอกว่าอะไรนะเขมรบอกว่าธรณีสูบ <laughs> ธรณีสูบไอ้ดิน ดินดินซุด อืม ต้องถามเขมรกับรู้จักไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินไหมรถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะบ้านมึงมีหรือยังแค่บนดินก็ยังไม่รอดเลย <laughs> ไม่ได้ขิงนะ ถามหน่อยรู้จักไหม รู้จักไหม <laughs> ใช่ไหมจอม โอ้ย เอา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 เป็นชั่วโมงวะ จะถึงชั่วโมงไหม เอาถึงชั่วโมงไหม โอ้ วันนี้คุ้มไหม อันนี้แจกแมวเลี้ยงนี่คุ้มเลย ซองเดียว อีกซองหนึ่งกองมันเป็นขี้หมาเลย <laughs> ของเก่าไม่กิน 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 อืม ฟินหน่อย ฟินหน่อย ฉันก็ฟินกับเธอนี่แหละ อืม มันหมั่นเคี้ยวนะ นะ มันน่ารักนะ มันน่ารักมากเลย ขอ ขอเฟ้นหน่อย ขอเฟ้นหน่อย แล้วก็กลับบ้านไปนะ ไปนอนนะ ไปนอนเอาแรงนะ แล้วคืนนี้จะไปอะไรนะ คืนนี้จะไปแก้มือป่ะ หรือว่าชนะแล้วเมื่อคืน ชนะแล้วเมื่อคืนแล้วใช่ไหมฮะ ไปตีกับใครเขาน่ะ หืม อืม ยุง ไปตีกับใครเขามา ไปตีกับใครเขามา มันไปแก้มือเหรอ ไปแก้มือเหรอ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายชิส้ม บ๊ายบายหน่อย ช่วยค้าง ช่วยค้างหน่อยสิ <laughs> ช่วยค้างหน่อย ช่วยค้างหน่อย บ๊ายบายสิ บ๊ายบายก่อนสิ บ๊ายบายเลย วันนี้ไม่เห็นจะคุยกับเขาเลยฮะ ส้ม จมห้อยดวงพ่อเลี้ยน ลำบากหรือเปล่าเนี่ย ไปตีกับเขาเนี่ยถอดออกหรือเปล่าเนี่ย จมบ๊ายบาย หมันเขี้ยว